ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก ตอนนี้ก็มาพบกันถึงเรื่องราวของพระเจ้าโพธิทัต เป็นว่าเขาย้อนต้นสักนิดหนึ่งความจะได้เชื่อมกัน ในตอนจุดของเต่าฉลาด คือวันหนึ่งมันน้ำไหลเข้าไปในสระโปกขรณี ที่พระเจ้าพรหมทัต ขุดให้ลูกเล่น แต่ก็มีเต่าตัวหนึ่งตามเข้าไปด้วย ท่านหาทางออกไม่ได้จึงได้ดำลงไปอยู่ก้นสระ เวลาที่พระราชกุมารและพระราชกุมารีลงเล่นน้ำ ก็โผล่ขึ้นมาดู ทำให้ทั้งสองพระองค์ตกพระทัยกลัว พากันขึ้นไปเฝ้าพระราชบิดา พระราชบิดาจึงรับสั่งให้ขึงตาข่ายจับเต่าตัวนั้นมา พระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสองเห็นก็จำได้จึงส่งเสียงร้องเอะอึงเอ็ดอึง ว่าเจ้านี่แหละพระเจ้าข้าที่เป็นปีศาจร้ายคอยหลอกหลอกหลอกหลอน เพราะเธอไม่เคยเห็นเต่า พระราชบิดาที่สั่งให้ลงโทษเต่านั้นให้จงหนัก แปลกเห็นไหมนะ เจ้าเต่าสัตว์เดรัจฉานนี่มันไม่มีกฎหมายคุ้มครองจริงๆความจริงมันก็ไม่ทำอะไรเขาเล่นน้ำมันมาดูนี่ จึงปรึกษาอมาตย์อมาตย์จึงปรึกษากันว่าจะลงโทษอย่างไรดีจึงจะเป็นการลงโทษที่หนักที่สุด อมาตย์คนหนึ่งว่าก็บอกว่าควรจะจับมันหงายขึ้นแล้วก็เผาไฟ เจ้าเต่าได้ยินก็นอนทำตาปริบปริบปริบ ว่าคราวนี้แย่แล้วเผาไฟกูก็ตายแน่ก็นิ่งไม่พูด เจ้าคนหนึ่งก็บอกควรจะใส่ครกโขลกให้ละเอียด เต่าก็คิดอยู่อีวิธีนี้ก็ตายแน่เสร็จ กระดูกกระดองมันไม่แข็งเท่าไหร่มันตำละเอียดมันก็ตาย บางคนเอวก็อมาตย์บางคนก็บอกว่าควรใส่กระทะต้ม ความที่จริงวิธีเผาไฟ และวิธีใส่กระทะต้มนี่มีประโยชน์ กินได้ แต่เจ้าเต่าก็หมดกำลังใจว่าคราวนี้เห็นจะไม่พ้นความตาย แต่ว่าบังเอิญเมียใหม่คนหนึ่งเป็นโรคกลัวน้ำ เพราะแกว่ายน้ำไม่เป็น เสนอว่าควรจะไปทิ้งไว้ที่วังน้ำมนต์วังน้ำวนในแม่น้ำยมนา มันจะได้จมตาน้ำตายสำลักน้ำตายเป็นการทรมานอย่างหนักทำโทษอย่างนี้ ท่านกล่าวว่าทำโทษอย่างอื่นไม่ดีเท่ากับทำอย่างนี้เลยเป็นการทรมานมันยิ่ง เมื่อกว่าจะตายหายใจไม่ออกนี่มันต้องดิ้นทุรนทุรายแน่ เมื่อเจ้าอมาตย์คนนี้กล่าวจบ เจ้าเต่าได้ยินข้อเสนอข้อหมาดในเรื่องที่จะประหารตน จึงได้ยืด นะยึดหัวออกยืดหัวออกทำไมยืดนะ แล้วกล่าวขึ้นในความโกรธแค้นว่า นี่เราทำผิดอะไรกับพวกเจ้าหนักหนา เจ้าจึงจะลงโทษให้เราเอาเราไปทิ้งในน้ำวนนั้น เจ้าเต่ามันยิ้มแล้วนี่ ไอ้เต่านี่มันอยู่น้ำลึกได้มันจมน้ำอยู่ได้เป็นเดือนๆมันไม่โผล่มาก็ได้แต่ว่าเต่ามันฉลาด ไอ้อย่างอื่นไม่ค้าน มันค้านตนนี่มันยิ้มไปคราวนี้ก็รอดรอดตายแล้วไอ้คนนี่มันโง่กว่าสัตว์เดรัจฉานก็มี จึงได้ว่าเราทำผิดอะไรพวกแกเจ้าพวกเจ้าหนักหนา จึงจะเอาเราไปทิ้งในน้ำวนนั้น การทำโทษอย่างอื่นนี่เราพอทนได้แน่ฉลาดซะด้วยนะ ว่าแกจะเผาไฟฉันก็พอทนได้แกจะโขลกก็พอทนได้ แกจะต้มก็พอทนได้แต่นี่ใจร้ายจริงๆแกจะเอาเราไปทิ้งในน้ำในวังน้ำวน ไอ้การทำอย่างนี้มันเป็นการทารุณอย่างไร้กาจเหลือเกิน ขออย่าได้ทำอย่างนี้เลยนะ ถ้าจะทำก็ทำตามแบบวิธีทั้งสามไหนไหนจะตายขอให้มันตายง่ายสักนิดเถอะ แน่ ลองลีลาของเต่า พระราชาทรงสดับแบบนั้น ราชาก็โง่เหมือนกันไม่รู้จักเต่า จึงรับสั่งให้ <coughs> จึงรับสั่งให้เต่าไปทิ้งที่วังน้ำวนในแม่น้ำยุวนา เต่าตัวนั้นจึงจมลงไปในปล่องซึ่งเป็นปล่องเป็นช่องไปทางพิภพเป็นนาคพิภพไปที่อยู่ของพญานาค ก็เลยตกลงไปในเมืองพญานาคลงพอดี ไอ้เจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยมันโชคดีจริงๆเขาทิ้งในวังน้ำวนแต่ความจริงจะวนหรือไม่วนตัวเต่ามันหนักไม่มีความหมายอยู่ในน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่ตาย แต่ดันลงไปในเมืองพญานาคอีกจะว่าโชคดีก็ได้โชคร้ายก็ได้ ฟังเรื่องราวต่อไป ขณะนั้นนาคมานพโอรสของท้าวทศรถกำลังเล่นน้ำอยู่ ที่ปล่องนั้น เอาละสิ หนีเสือปะจระเข้การใช้ปัญญาลูกหลานที่รักดูเต่า ถ้าสิ่งใดที่มันเกินวิสัยคิดว่าเราจะไม่ปลอดภัยเราทำใจเฉยๆไม่สะดุ้งสะเทือน การสั่งประหารชีวิตด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตาม เห็นว่ามันจะไม่ไหวก็ตัดสินว่าถ้าเราจะตายก็ตายตามใจ เมื่อถึงเวลาวาระที่เราจะตายแล้วก็ไม่มีทางใดที่จะรอดทำใจเฉยๆทำใจสบายๆถ้าดิ้นรนมันก็ตายไม่ดิ้นมันก็ตายตายเฉยๆสบายกว่า อย่างเจ้าเต่า แต่ว่าได้เห็นลีลาเขาเห็นเราเฉยๆเขาคิดว่าเราจะไม่ตายแบบนั้น ดีไม่ดีเขาจะหาวิธีฆ่าแบบเต่าคือเป็นทางปลอดภัยอันนี้การทำใจเฉยไม่สะดุ้งสะเทือนที่เรียกกันว่าขันติมีประโยชน์ คุยกันต่อไปว่าขณะนั้นนาคมานพโอรสของพระท้าวทศรถกำลังเล่นน้ำอยู่ที่ปล่องนั้น พบเต่าเข้าจึงจับไว้ เต่าจึงคิดว่าเราหลุดจากเงื้อมือของพระเจ้าพาราณสีมาแล้ว คราวนี้มาตกอยู่ในเงื้อมือของบรรดาพวกนาคที่หยาบช้าอีก เราจะออกบายอย่างไรดีหนอ จำเราจะต้องออกอุบายเอาตัวรอดให้ได้ นี่เขาว่าโง่อย่างเต่านี่มันไม่แน่นะเต่าที่มันมันฉลาดกว่าคนฉลาดกว่านาคก็มี แม้สัตว์เดรัจฉานสุนัขที่เลี้ยงไว้ที่วัดบางทีก็ฉลาดกับคนมีหลายตัว ฉลาดกว่าคนรับคำสั่งครั้งเดียวเธอปฏิบัติตลอดชีวิต นี่จงอย่าคิดดูถูกสัตว์เดรัจฉาน สมัยเมื่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านมีชีวิตอยู่ ผู้ใหญ่ท่านเล่าให้ฟังว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเวลาเห็นสุนัขนอน เวลาท่านจะเลี่ยงไปท่านไม่เลี่ยงไปทางศีรษะ ท่านเลี่ยงไปทางหางเขาถามว่าทำไมทำอย่างนั้น ท่านบอกว่าจะทราบได้ยังไงว่าสุนัขตัวนี้ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ นี่ท่านมีอารมณ์ละเอียดอ่อนขนาดนี้ คำว่าพระโพธิสัตว์ก็หมายถึงว่าคนที่จะตรัสเป็นพระพุทธเจ้าในวันหน้า ฉะนั้นเรื่องของคนที่จะตรัสเป็นพระพุทธเจ้าในวันหน้านี่พระอรหันต์ให้ความเคารพถ้าเขามีความจริงใจ แล้วก็ขอคุยกันต่อไป ว่าเจ้าเต่ามันหาเอาทางตัวรอดให้ได้จึงกล่าวขึ้นว่า นี่จะจับเราไปไหนนะ เราเป็นเต่าชื่อว่าจิต โจร ไอ้โจรตัวนี้รอจุฬาสะกดนะ เราเป็นเต่าชื่อว่าจิตโจร เป็นทูตของพระเจ้าพาราณสี ให้มาเฝ้าท้าวทศรถเอาแล้ว แม้เจ้าเต่านี่น่ากลัวมันจะเป็นคนพันเดียวกับโชชกนะ เจ้าชูชกจะไปขอสองกุมารก็ชูกรักบอกว่าเราเป็นทูต นี่เจ้าเต่ามันบอกว่ามันเป็นทูตของพระเจ้าพาราณสี พระเจ้าพาราณสีส่งมันมาเฝ้าพระเจ้าท้าวทศรถเอาสิ โดยมีพระราชประสงค์จะถวายพระราชธิดากับท้าวทศรถ ขอท่านทั้งหลายจงนำเราเข้าไปเฝ้าเถิด ส่งเต่าไปเป็นทูตนี่ไหมล่ะ บรรดานาค นาคมานพ บรรดานาคทั้งหลายก็พากันหลงเชื่อนะไอ้มาเข้ามานพเรียกว่านาคผู้ชาย จึงนำเข้าไปเฝ้าท้าวทศรถ แล้วก็ทูลให้ทรงทราบว่าเป็นทูตของพระเจ้าพาราณสีจะนำข่าวดีมาแจ้ง พอท้าวทศรถทอดพระเนตรเห็นก็ไม่พอพระทัย ทรงตำหนิว่าทูตอะไรกัน รูปร่างแสนจะลามก ไม่มีท่าทางจะทำหน้าที่ทูตได้เลย เต่าจึงได้อวดอ้างตนว่า ทำไมผู้ที่เป็นทูตนั้นจะต้องมีรูปร่างหน้าตาใหญ่โต แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาสดสวยรูปร่างนั้น ถ้าจะถือเอาเป็นประมาณได้ กิจการงานที่จะทำให้สำเร็จในหน้าที่นั้นสิเป็นประมาณแน่นอน หมายความไอ้รูปร่างเนี่ยจะถือเอาเป็นประมาณไม่ได้เลยไม่มีความสำคัญ ความสำคัญในการงานก็คือความสามารถ ถ้าคนใดมีความสามารถดีแม้รูปร่างไม่ดีการงานก็ดีได้มีผลสมบูรณ์แบบ ดูเจ้าเต่ามันฉลาดไม่ใช่เล่น ทูตของพระเจ้าพาราณสีนั้นมีมาก พวกมนุษย์ทำหน้าที่ได้แต่เพียงบนบก พวกนกก็ทำหน้าที่ในทางอากาศ ข้าพระบาทชื่อว่าจูจิตจูน ได้รับตำแหน่งหน้าที่ในทางน้ำนะ แสดงว่าเมืองนี้เก่งมนุษย์ก็เป็นทูตได้ ใช้นกก็ได้ใช้สัตว์น้ำก็ได้ เป็นราชวัลลภมีบ้านสวยสากรเป็นหลักฐาน ท้าวทศรถก็ยอมรับฟังจึงตรัสถามว่าถ้าอย่างนั้นพระเจ้าพาราณสีมีพระราชประสงค์อะไร จึงได้ส่งเจ้ามาที่นี่ เจ้าเต่าจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่มหาราช พระเจ้าพาราณสีมีรับสั่งว่าได้ ได้ทำพระราชไมตรีมาทั่วสากลชมพูทวีปแล้ว หมายการความในชมพูทวีปทั้งหมด เป็นมิตรกันหมดแล้วทำไมตรีหมด ควรจะทำไมตรีกับท้าวทศรถอีก รับสั่งมาว่าจะถวายนางสมุทรราชา นางสมุทรราชาราชธิดา ให้แก่พระองค์ขอพระองค์จงรีบส่งราชบุตรราชบุรุษ ไปกับข้าพระองค์ เพื่อนัดหมายกำหนดรับตัวพระราช พระราชธิดามาโดยเร็วเถิดพระเจ้าค่ะแน่ไอ้เต่าหักหลังแล้วสิ เจ็บใจว่ามันคิดฆ่ากูในกูจะเล่นมึงมั่งละ นี่ดูเต่า ลูกหลานที่รัก การเอาตัวรอดเนี่ยรู้รู้ ความรู้ทุ่มหัวเอาตัวไม่รอดที่ถมไป แต่เต่านี่ไม่เคยศึกษาไม่เคยเรียนหนังสือไม่เคยเข้ามหาวิทยาลัย ไม่เคยรู้เรื่องอะไรแต่เต่าก็ฉลาด ฉะนั้นความฉลาดของคนไม่ได้อยู่ที่การศึกษาอย่างเดียว การฉลาดของคนต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยบางคนไม่รู้หนังสือแม้แต่ตัวเดียว แต่ก็รับราชการได้ดีเพราะอาศัยความฉลาด เพราะผ่านงานมามากมีประสบการณ์ดีอย่างนี้ก็ถมไป ยังมีครูโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งไม่มีปริญญากับเขาเลย เป็นโรงเรียนของรัฐบาลที่มีชื่อเสียง แต่ว่าการสอนของครูผู้นี้ดีกว่าครูที่ได้มีปริญญาเป็นด็อกเตอร์มาไหนๆวิชาใดถ้าอ่อนเด็กไม่เข้าใจส่งครูคนนี้เข้าไปเด็กดีหมด นี่ขึ้นชื่อว่าความสามารถไม่ใช่อยู่ที่กระดาษความสามารถจริงๆอยู่ที่สมอง นี่คำว่าปริญญาทางฉลาดทางกระดาษนี่ยังไม่แน่นอน อย่างนั้นเขาไม่เรียกปริญญาเขาเรียกสัญญาคือความจำสำหรับปริญญานี่แปลว่าต้องใช้ปัญญาใช้รอบๆคือรู้รอบปรินี่เขาแปลว่ารอบ ญานี่แปลความรู้คือมีความรู้รอบด้วยกำลังของปัญญา และคนที่จะทำงานดีได้ต้องอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านงานมา ถ้าเราอ่านตำราแล้วคิดว่าอย่างนั้นดีคิดอย่างนี้ดีเวลาทำเข้าจริงๆมันมีผลไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สู้คนเขามีการประสบการณ์มาโดยตรงไม่ได้ ฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายที่เห็นว่าผู้ใหญ่เขาทำเป็นที่ไม่ถูกใจเราอย่าเพิ่งเอะอะโวยวาย พิจารณาก่อนแล้วเราก็ลองทำดูบ้างในกลุ่มเล็กๆของพวกเรา ว่าเราควรทำอะไรเป็นพื้นฐานอย่างประเทศชาติเวลานี้ปกครองอย่างนี้เราว่าไม่ดี เราเห็นว่าการปกครองอะไรดีตั้งขึ้นในกลุ่มของเราเล็กๆอย่าให้มันเป็นไปตามด้านกฎหมายทำเป็นวงการภายใน อย่างที่เราจะทำเป็นระบบคอมมูนว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมกัน ลองรวมคนตั้งแต่สี่คนแปดคนสิบหกคนเข้าไปทีละน้อยน้อยถึงร้อยสองร้อยคน แล้วก็ทำงานเป็นนารวมแจกอาหารให้กินมีระเบียบทำงานวันละแปดชั่วโมงกินข้าวเหนียววันหนึ่งปั้น ทุกสิ่งทุกอย่างทำแบบข้อมูลทั้งหมด การจะไปไหนมาไหนก็ต้องลากันไปตามจำกัดเวลาลองดูที่ว่า คนสองสามร้อยคนจะทำไปไหวไหม แล้วดูกับคนที่เขามีอิสรภาพทั้งหลายใครจะมีความสุขกว่ากัน นี่ต้องลองอย่างนี้ก่อนแล้วดูกำลังใจเราว่าไอ้กฎระเบียบวินัยที่เราวางไว้ใครปฏิบัติได้ครบถ้วนบ้าง นี่ต้องลองพิสูจน์ ถ้าไม่พิสูจน์ดูก่อนแต่ว่าหลวงปู่ขอยืนยัน เพียงแค่สองร้อยคนไม่สาไม่ช้าไม่นานก็ตีกัน เพราะอารมณ์การทรงตัวจริงๆของอารมณ์ของคนมันไม่แน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องผู้หญิง ลัทธินั้นก็ถือว่าผู้หญิงไม่ใช่สมบัติของใครเป็นของกลางอีตอนนี้จะฆ่ากันตายแน่นอน คุยกันต่อไปว่าท้าวทศรถจึงได้ให้นาคประมาณสี่ตน ให้นาคมานพสี่ตนไปกับเต่านั้น แล้วก็กำชับให้ฟังกระแสรับสั่งของพระเจ้าพาราณสี แล้วก็กำหนดกำหนดวันจะมารับตัวพระราชธิดาเอาละสิไหมล่ะ เจ้าเต่าทำพิษแล้วบรรดานาคทั้งสี่จึงได้พาเดินทางมากับเต่ามุ่งหน้าไปเมืองพาราณสี ขณะที่เดินทางไปเต่าไล่เห็นสระบัวในระหว่างทาง จึงพูดกันว่าท่านนาคมานพ พระเจ้าพาราณสีก็ดี พระมเหสีก็ดี และพระราพระราชโอรสก็ดีเห็นข้าพเจ้า ที่เที่ยวไปในทางน้ำกลับมาแล้ว มักจะ ขอดอกบัวแล้วก็เง่าบัวเสมอๆฉะนั้นข้าพเจ้าจะลงไปในสระ เก็บดอกบัวไปถวายเจ้านายก่อน ถ้าข้าพเจ้าช้าไป ก็ขอท่านได้โปรดล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ แล้วเราจะไปพบกันที่พระราชสำนักของพระเจ้าพาราณสี ให้เจ้าเต่านี่มาเล่นลูกไม้จัด ฟังไว้ก็ดีเหมือนกัน ฟังความฉลาดของสัตว์เดรัจฉานดูบ้าง เราเป็นคนที่เราคิดว่าเรามีความฉลาดมีความรู้ลองดูสิ ดูมันสมองของเราก็ดูมันสมองของเต่าว่าเป็นยังไงนี่เขารู้รอดเป็นยอดดีนะเอาตัวรอดได้ บรรดานาคสี่ท่านหลงเชื่อจึงปล่อยให้เต่าลงไปในสระบัว เมื่อเจ้าเต่าพ้นมือของพวกนาคมานพแล้วก็เข้าไปซ่อนอยู่ในที่ลับแห่งหนึ่ง บรรดาพวกนาคเห็นช้ามากจึงได้ล่วงหน้าไปก่อน แปลงเพศเป็นคนเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสี พระเจ้าพาราณสีทรงต้อนรับและตรัสถามว่าพวกท่านมาจากไหนกัน บรรดานาคทั้งสี่นี้กล่าวทูลว่าข้าพระพวกข้าพระองค์มาจากเมืองของท้าวทศรถ นาคราชพระเจ้าค่ะ พระราชาพระเจ้าพาราณสีตรัสถามว่าเธอมีธุระอะไรหรือ บรรดานาคก็กราบทูลว่าพระองค์ทรงส่งทูตไปหาท้าวทศรถ ท้าวทศรถ ทรงมอบ เครื่องบรรณาการมาถวาย มอบถวายสิ่งของในนาคพิภพที่พระองค์ต้องประสงค์ ก็เพราะได้ทรงสดับว่าพระองค์จะทรงพระราชทานพระธิดาชื่อว่า สมุทชาให้พระเจ้าค่ะ เฮนรี่เด็กคนนี้อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าก็ได้สองสามปีมีผัวแล้วเสร็จ เจ๊งกันตรงนี้ ตอนนี้พระราชาก็ตรัสว่านี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ไม่เคยมีประเพณีที่มนุษย์จะทำการวิวากับนาค การวิวาอันไม่สมควรนั้นจะทำกันได้ยังไง พระเจ้าพาราณสี ตรัสอย่างไม่พอพระทัย นั้นพญานาคจึงบอกว่าถ้าการวิวาไม่สมควรกันแล้วทำไมพระองค์จึงได้ส่งเต่าชื่อว่า จิตจูนไปเป็นทูตว่าจะประทานนางสมุทชา ให้เรา การที่พระองค์ทรงทูตทรงทูตไปเชิญนั้น แล้วบัดนี้กลับมาดูถูกดูหมิ่นพระราชาของพวกข้าพระองค์เสียอีก นี่ พระนาคกล่าวด้วยความโกรธเคือง และยังขู่พระเจ้าพาราณสีว่าการที่พระองค์กระทำเช่นนี้ ถ้าพวกนาคโกรธขึ้นมา พระองค์จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง เพราะว่าพระองค์เป็นมนุษย์ไม่มีฤทธิ์ การดูหมิ่นนาคแม่น้ำยุวนาผู้เรืองฤทธิ์เช่นนี้ จะมีภัยพิบัติมาถึงตนแน่ให้เต่าทำพิษแต่สิไหมล่ะ อีตอนนี้ก็ยุ่งแล้วจะไปโทษพระราชาก็ไม่ได้เต่ามันยุ่งไอ้ตัวยุให้รำตำให้รัวนี่ เวลานี้ในประเทศไทยเราก็มียุยงแต่แกงแสะให้คนไทยทะเลาะกัน เมื่อคนไทยทะเลาะกันก็นอนยิ้มสบายๆถ้าคนไทยคนไทยฆ่ากันตายเหลือน้อยกำลังน้อยเขากลับเข้ามากินหมูชิ้นปลามัน เป็นนั้นว่าลูกหลานทั้งหลายจงอย่าเชื่อเขาเลยนะเราอยู่กันได้มีความสุขนับมาเป็นพันๆปี เราอยู่กันอย่างนี้มานานแล้วไม่จำเป็นต้องไปหาเรื่องอื่นเข้ามา เพียงแต่เพียงว่าเราสามัคคีกันเรามีความขยันกันทุกคนสร้างความดี คนที่จะดีได้นั้นหนึ่งเคารพในวิในกฎหมายของบ้านเมือง สองรบสองเคารพระเบียบกฎข้อบังคับของ ของหน่วยที่เราปฏิบัติ สามเคารพประเพณีสี่มีศีลธรรม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน สามัคคีจะมีกินได้คือหนึ่งเกื้อกูลซึ่งกันและกันด้วยวัตถุ สองกล่าววาจาเฉพาะวาจาที่ไพเราะไม่สะดุดใจกัน สามทำตนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันด้วยแรงงาน และก็สี่ไม่ถือตัวไม่ถือตนไม่เหยียดหยามซึ่งกันและกันเพียงเท่านี้เรามีความสุข ไม่ต้องไปเกณฑ์ใครเข้ามาเป็นเจ้าเป็นนายไม่ต้องเราเราไม่ต้องวางตัวเป็นทาส เมื่อคุยกันต่อไปนาคจึงบอกว่าเราไม่ได้ดูหมิ่น พระราชาจึงทรงตรัสว่าเราไม่ได้ดูหมิ่นท้าวทศรถผู้เรืองยศ แต่ว่าท้าวทศรถเป็นงู ไม่คู่ควรกับธิดาของเราซึ่งเป็นมนุษย์ เรื่องมันเป็นไปได้ยังไง ท่านบอกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นนั่นแหละ ท่านท่านนาคมนพพระเจ้าพาราณสีสั่ง เป็นว่าหนังสือตัวนี้รู้สึกมัวมัว ก็ไปอ่านถือใจความว่าในเมื่อลูกสาวของเราเป็นมนุษย์นี่ เจ้านายของท่านเป็นงูแล้วมันจะเป็นผัวเป็นเมียกันได้ยังไงเล่า ไอ้คนนั้นเขาใช้แขนกอดกัน แต่งูใช้ตัวรัดเนี่ยมันก็ยากฮะ พวกนาคไอ้พวกนาคที่มาโกรธมาก อยากจะปรงประชนพระเจ้าพาราณสีเสียด้วย ด้วยลมพิษแหมพ่นพิษพรึบเดียวตายไม่หมด แต่หวนระลึกไปได้ว่าเรารับหน้าที่มาเพียงแค่มานัดหมายการวิวาเท่านั้น จะหุนหันปรงประชนกษัตริย์เสียแล้วกลับไปหาเป็นการสมควรไม่โอ้โหเขาเก่งจริงๆ ควรจะไปกราบทูลพระราชาทรงทราบเรื่องราวเสียก่อน ปรึกษากันแล้วก็ผลุนผันออกจากพระราชนิเวศกลับไปยังนาคพิภพ ตรงเข้าไปเฝ้าท้าวทศรถ โอ้โหยุ่งจัง กราบทูลซ้ำเติมเพื่อยุแย่ให้พระเจ้าทศรถโกรธนี่นี่นี่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ ไอ้เรื่องคำวาจาเนี่ยแค่นิดเดียวพอยาวไปหลายๆวันมันยาวต่อไปต่อไปอยู่เลยความเป็นจริง ต้องการให้ท้าวทศรถโกรธ กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ ทำไมพระองค์จึงได้ตรัสใช้พวกข้าพระบาท ไปปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีเหตุอันสมควร ถ้าพระองค์มีพระพระราชประสงค์จะให้พวกข้าพระบาทพาไปตายแล้ว ก็จงให้ตายเสียที่ที่นี่ดีกว่า พระเจ้าพาราณสีนั้นด่าทอพระองค์ต่างๆนานา อวดอ้างยกย่องตนเอง ยกย่องลูกสาว ของตัว มัวเมาในชาติสกุล หมายความดูถูกดูหมิ่น หมายว่าไอ้งูนี่จะมาเป็นผัวคนมันมีที่ไหนว่าอย่างนั้นนะว่าอย่างย่อๆแล้วก็ซ้ำเติมไปต่างๆนานาให้พระราชาโกรธให้ได้ เมื่อท่านท้าวทศรถได้ฟังดังนั้นก็ลุกขึ้นกระทืบพระบาทเอาแล้วสิโกรธไม่ต้องคิดแล้ว นิสมะกระนังสโยใคร่ครวญเสียก่อนแล้วยังทำดีกว่า นี่ขาดแล้วท้าวทศรถขาดตัวนี้ใช้ไม่ได้ กระทืบพระบาทด้วยความพิโรธตรัสสั่งให้นาคทั้งปวงมาประชุมกัน แล้วก็มีพระบัญชาด้วยสุรเสียงดังว่าพวกท่านทั้งหลาย จงไปบอกให้นาคทั้งหมด รู้ทั่วกันว่าให้เตรียมตัวพากันตรงไปยังเมืองพาราณสี แล้วก็อย่าได้ทำอันตรายแก่มนุษย์แม้แต่สักคนหนึ่งเป็นอันขาดแล้วกันแล้วไปทำไมนะ พวกนาคทูลถามว่าเมื่อมิให้พวกข้าพระองค์ทำอันตรายแก่มนุษย์แล้ว ใช้พวกข้าพระองค์ไปทำไมพระเจ้าค่ะ ท้าวทศรถจึงตรัสไว้ว่าวิธีแนะวิธีว่าขอให้พวกนาคทั้งหมดนะ ทั้งหลายจงไปเที่ยวแผ่พังพานตามบ้านเรือนตามกระแสน้ำ ตามทางเดินตามถนนสี่แพร่ง แล้วห้อยอยู่ตามต้นไม้ตามเสาพระเนียด ส่วนตัวเราจะได้นิมิตกายให้ใหญ่ยาวโหใหญ่ยาวขาวล้วน เป็นวงล้อมเมืองเข้าไว้ แล้วหลังจากนั้นจะทำยังไงต่อไปก็ขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายฟังในวันต่อไปก็แล้วกัน เพราะว่าวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี